เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Roblox Blox Fruits กันอีกครั้งนะฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะ ทางผู้พัฒนา Arceus เหมือนจะให้ความหวังพวกเรามากนะครับผมก็คือเขาบอกว่าใครที่เป็น support team นะฮะ หรือว่าใครที่ช่วยสนับสนุน หรือว่าใคร booster นะฮะ booster นี่ก็เหมือนการ donate อะไรประมาณนี้ เขาจะให้สิทธิพิเศษนะฮะ นั่นก็คือการทดสอบนะฮะ ทดสอบตัวใหม่นั่นเองนะครับผม ประมาณนี้แหละ เขาบอกมาว่าประมาณนี้นะฮะ โอเค น่าจะเป็นข่าวดีนะครับผม ข่าวดีเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เป็นการให้ความหวังด้วยนะครับผมแก่พวกเรานะ โอเคทุกคน น่าจะเป็นสัญญาณนะครับผมว่าอาจจะได้เล่นตัวใหม่เร็วๆนี้นะฮะ แต่เราอาจจะมาได้เล่นช้าหน่อยนะฮะ ก็คือพวกที่ donate นะฮะ อาจจะได้เล่นก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค วันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับตัวนี่เลยครับทุกคน เดี๋ยวพี่ขอไม่ทำการ อ่า run สคริปต์ไปดูก่อนนะ อ่ะโอเค แป๊บหนึ่งนะ อะไรเนี่ย มันผิดยังไงเหรอ โอเค เราวางสคริปต์ผิด อ่า วางใหม่สิ นี่ไงทุกคน วันนี้นะครับผมเราจะมา reaction Black Trap กันนะครับผมว่าจะสู้ Ripper Hub ได้หรือเปล่านะ รหัสก็คือ test ขีดด้านล่าง แล้วก็คำว่า key นะฮะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าผมว่า Black Trap นี้มันจะโอเคหรือเปล่านะ พี่ว่าตัวสู้ Ripper ไม่ได้ พี่ว่า Black Trap สู้ไม่ได้ชัวร์ๆเลย อ่าทำไมมันค้างอ่ะ อ่า มาแล้วฮะทุกคน ใจเย็นดีพวกนาย เปิดมาก็หมุนติ้วๆเลยเป็นอะไรเนี่ย เห็นไหมทุกคน คืออะไร เปิดมาแล้วหมุนติ้วๆเลย อ่า อ่า โอเค โอเค สงสัยนายรีบฟาร์มนะ จัดไปเลยเพื่อน เราจะ อ่า ไปเลย อ้าว Ripper เอ้ย ไม่ใช่ Black Trap Black Trap นายก็โอเค โอเคไหม เอา Black Trap มัน มันไม่มี มันไม่มีปุ่มปิดเหรอ โอ้ มี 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 นี่ไง ลืม ลืม ไม่ได้เล่นนาน นี่นะฮะทุกคน นี่ก็คือ Black Trap นั่นเอง ซึ่งเมื่อวานนี้ Boycaster เหมือนเขาจะลงคลิปสอนเกี่ยวกับ Black Trap ด้วยนะ สอนการหาดาบ สามดาบ โซโล นะฮะ เออ นี่เลย สคริปต์ Black Trap นี้หาดาบได้ด้วยนะครับทุกคน โอเค ถ้าใครอยากดูพี่หาดาบก็ อ่า เดี๋ยวพี่จะสอนนะ นี่นะคือการฟาร์มนะฮะของมัน พี่ว่ามัน มันไม่ค่อยโอเคเลยนะ Black Trap หรือว่าทุกคนชอบ คือมันหาของเก่งไง Black Trap แล้วก็ฟังก์ชันมันค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผม มีลงดัน มีฟาร์ม mastery นะฮะ แต่ว่าเสียดายอ่ะ คือมันอาจจะฟาร์มแล้วมันถามว่า lag ไหมตอนนี้ คือไม่ lag นะ แต่มัน มันช้า คือมัน เออ มันอธิบายไม่ถูกกับทุกคน มันก็แล้วแต่คนนะ คือพี่ไปติดใจ Ripper แล้วไง นี่นะฮะ ว้าว โอ้โห ถือว่าใช้ได้อยู่แหละ อ่า ประมาณนี้ ถ้าเราฟาร์ม bone ล่ะ เห็นบอกว่า Boycaster เขาบอกว่าฟาร์ม bone ติ๊กฟาร์ม bone ปุ๊บ มันจะฟาร์มเร็วกว่างั้นเหรอ อ่าโอเค เราไม่รู้นะผมว่าฟาร์ม bone นี่มันจะไปฟาร์มตรงไหนนะตอนนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะหลังจากที่ฟาร์ม bone เสร็จเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปดูฟังก์ชัน อ่าซื้อดาบ สาม ดาบนะฮะก็คือเอ่อ buy legendary sword นั่นแหละนะ ดูกันนะผมว่าจะมีหรือเปล่า เราว่าฟาร์ม bone แม่งโคตรไกลอ่ะทุกคน มันใช่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าจะพาเราไปออก map เนี่ย เราจะเชื่อนายบอยแคตเตอร์ดีหรือเปล่าวะเนี่ย อ้าวเฮ้ย นี่มันจะออก map แล้วนะเว้ย อ้าวทุกคน หรือว่าเราใช้ฟังก์ชันผิดวะ ฟาร์ม bone ก็น่าจะมีอันนั้นอันเดียวนี่นาเห็นว่าฟาร์ม bone มันจะฟาร์มเร็วกว่าตัวปกติ ใช่ไหม อ่า โอเคทุกคน แล้วตอนนี้มันจะออกนอกโลกไปซะแล้ว ใช่ มันน่าจะออกนอกโลกแล้วนะตอนนี้นะนายเบคอน เออ กลับตัวกลับใจทันหรือเปล่าเนี่ย อ่า โอเค นี่เหรอ อย่าบอกนะว่านายฟาร์ม bone ตรงนี้น่ะ โอ้ โอเค ปิดไป มาทุกคน อ่า โอเค ปล่อยให้เราตกน้ำตาย ในที่สุดเราก็ตายแล้ว ตกน้ำตายแบบโง่ๆเลยฮะ โอเค มา นี่นะฮะ บอยแคตเตอร์แล้วผมเมื่อวานนี้เขาสอนการหาดาบ สาม ดาบใช่ไหม นี่นะวิธีการหา สาม ดาบนะผมทุกคนไปที่ quest ตรงนี้นะฮะ อันนี้ Farming Home นะ ไปที่ quest นะครับผม แล้วก็นี่เลยเลื่อนลงมาด้านล่าง ด้านล่างเห็นไหม ทุกคนจะเจอคำว่า Auto Buy Legendary Sword นะฮะ คือตรงนี้เปิดไปเลย เห็นไหม ถ้ามันมี เอ็น พี ซี ขายอยู่มันก็จะซื้อให้เรา ถ้ามันไม่มีล่ะ ก็ออกเกมเข้าใหม่ครับ ย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ ประมาณนี้เลย โอ้โห ยากมาก มันเป็นอะไรที่ต้องใช้ดวงมากๆเลยนะ แล้วยังไม่พอ ถ้าเราต้องการย้ายเซิร์ฟอัตโนมัติ แล้วก็ติ๊กตัวนี้ เห็นไหม Auto Buy Legendary Sword บวก Hop นะฮะ ก็คือการย้ายเซิร์ฟนั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ทำไมมันย้ายเซิร์ฟช้าช้า เฮ้ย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  lag ว่ะ lag ว่ะทุกคน เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย lag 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 มากเลย อู้เลื่อน เลื่อนไม่ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่ก็ขอลาไปก่อนนะ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ คลิปนี้เหมือนจะมาให้ความหวังแก่พวกชาว Arceus มากซะมากกว่านะ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ